หมายถึงชุมชนซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ที่จะมีการรองรับการพัฒนาโครงการในอนาคตถ้าโครงการเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงกลุ่มราษฎรชุมชนพี่น้องซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีความกังวลใจต่อการพัฒนาโครงการ ส่วนที่สองนะครับเป็นกลุ่มภาค
ถามว่าทำไมอาจจะมีหลายคนถามว่าทำไมเราต้องมีเรื่องของโรงไฟฟ้านะคะก็ เมื่อเช้าเนี่ยเรามีการพูดถึงไปแล้วนะคะว่าภารกิจหลักๆของกฟผ.เองก็คือจัดหาพลังงานนะคะสำหรับให้กับภาคประชาชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆในสังคมนะคะว่า จะได้ มีไฟฟ้าใช้มีแหล่งพลังงานที่มั่นคงนะคะดังนั้นในแง่ของการใช้ไฟฟ้านะคะถ้าเรามองมาที่เฉพาะบ้านของเราเองนะคะในบ้านแต่ละหลังเมื่อก่อนอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มากนักนะคะปริมาณการใช้ไฟฟ้าก็ไม่มากนะคะพอมีคนเยอะขึ้นนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นความต้องการก็เพิ่มขึ้นตามมานะคะไม่ใช่เฉพาะบ้านเรือนนะคะก็อาจจะมีทั้งภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเรื่องของธุรกิจต่างๆก็ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้พอไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราพึ่งพิงนะคะสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะไปอยู่ที่ก๊าซธรรมชาติค่อนข้างมากนะคะนั้นเราก็รู้ว่าตัวแก๊สเนี่ยจะน้อยลงทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกับเรื่องของราคาในอนาคตว่าเอ๊ะราคาของตัวไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะเพราะว่าเรื่องของ ค่าไฟนะคะก็จะเพิ่มตามมาเพราะว่าตัวแก๊สมันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาครัฐต้องทำก็คือหาสัดส่วนของเชื้อเพลิงอื่นมาเพื่อ รักษาสมดุลของราคาให้อยู่ในเกณฑ์ที่ชาวบ้านไม่เดือดร้อนนะคะประชาชนเพราะว่าถ้าสมมติค่าไฟแพงเกินไปหรือว่าไฟไม่พอนะคะเกิดเขาไม่ส่งแก๊สให้เราลำบากก็ เป็นเรื่องที่ภาครัฐก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็นี้คือภารกิจที่กฟผ.ต้องทำนะคะก็มีเรื่องของการที่เราต้อง หาแหล่งพลังงานอย่างอื่นมานะคะเพื่อชดเชยในส่วนของพลังงานที่เราจะใช้นะคะตัวจะเห็นว่าแก๊สเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้อยู่ถึงประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งการสร้างโรงไฟฟ้าครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงเรื่องพลังงานนะคะอีกอันหนึ่งก็คือในพื้นที่เองนะคะก็จะช่วยให้เรื่องของการจ้างงานหรือเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นนะคะก็จะทำให้เรื่องของผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันตามมานะคะขณะเดียวกันคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนก็จะดีขึ้นด้วยนะคะซึ่งอันนี้เป็นภาพรวมๆนะคะนี้ถามว่าถ้าในท้องถิ่นเองจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ประโยชน์โดยตรงก็คือเรื่องของเงินที่จะ ทางการไฟฟ้านะคะทางกระทรวงพลังงานเนี่ยกำหนดให้มีการจัดสรร นะคะตัวเงินเนี่ยเข้ามาซึ่งถ้าดูในเรื่องของขนาดโครงการเนี่ยปีหนึ่งก็จะมีเฉพาะในช่วงก่อสร้างเนี่ยก็ประมาณร้อยล้านนะคะที่จะเป็นภาษีที่เป็นเป็นเงินที่กลับมาที่กองทุนของชุมชนนะคะอีกอันนึงก็คือเมื่อดำเนินการจ่ายไฟขายไฟก็จะมีเงินที่สำหรับเป็นกองทุน สำหรับชาวบ้านนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยล้านต่อปีนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ไประดับชุมชนโดยตรงนะคะ ต่อค่ะ ในเรื่องของกองทุนถามว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างซึ่งเห็นว่าทุกคนในชุมชนในคนพอจะทราบอยู่เหมือนกันว่าก็มาใช้ในการพัฒนาด้านต่างๆเรื่องสาธารณสุขเรื่องของการศึกษาเรื่องสังคมเรื่องของการพัฒนาอาชีพนะคะอันนี้ก็จะเป็นเงินที่สามารถที่เอามาใช้เอาเงินกองทุนเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์แล้วก็เสริมสร้างให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็มี เรื่องของการพัฒนาด้านต่างๆนะคะให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นผลผลประโยชน์โดยตรงนะคะ ในเรื่องของการ ถามว่าทำไมเราถึงใช้ถ่านหินก็คงทราบแล้วว่าเราต้องเอาหาแหล่งพลังงานอย่างอื่นนะคะหรือเชื้อเพลิงอย่างอื่นเนี่ยเพื่อมาปรับเรื่องของสมดุลของค่าไฟให้อยู่ในในระดับที่ชาวบ้านไม่เดือดร้อนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ต้องทำทีนี้ถามว่าในแง่ของถ่านหินนะคะที่เอามาใช้ เราทำไมถึงบอกว่าเป็นเทคโนโลยีสะอาดจริงๆต้องบอกว่าในกระบวนการของเทคโนโลยีสะอาดเนี่ย มีตั้งแต่มีตั้งแต่ในขั้นของ การ ใช้ ปรับที่เรื่องของตัวถ่านหินที่เข้ามานะคะทำความสะอาดมันก่อนนะคะอันที่สองก็คือเรื่องของการ ใช้เรื่องของเทคโนโลยีในการเผาไหม้นะคะเหมือนกับเครื่องยนต์นะคะที่เราใช้อย่างรถยนต์ปัจจุบันก็มี ปรับให้เป็นยูโรสองยูโรสามอะไรเนี่ยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรื่องของการปรับปรุงเรื่องเทคโนโลยีในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องของการบำบัดมลพิษนะคะซึ่งเป็นระบบดักฝุ่นระบบกำจัดออกไซด์ของไนโตรเจนระบบกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยในเรื่องของทำให้มลพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ด้วยถ่านหินเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะก่อนที่จะปล่อยออกไปนะคะอันนี้ เวลาที่เราพูดถึงจะมีคนบอกว่าถ่านหินสะอาดจริงๆแล้วมันอยู่ที่เทคโนโลยีที่เอามาใช้ในแต่ละขั้นตอนนะคะ ใน เรื่องของตัวถ่านหินที่เราใช้นะคะก็ตัวโครงการเองเนี่ยจะใช้เป็น sub-bituminous หรือ bituminous นะคะซึ่งจะมีเรื่องของกำมะถันต่ำนะคะอันนี้ก็เราจะคัดเลือกคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะส่วนตัวโรงไฟฟ้านะตัวอย่างที่มีการสร้างเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะคะเรียกว่าทุกประเทศทั่วโลกก็มีนะคะแล้วก็มีสัดส่วนที่สูงกว่าเราด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อันนี้เป็นตัวอย่างในญี่ปุ่นนะคะที่ก็มีการสร้างตัวโรงไฟฟ้าซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ ที่เป็นเรียกว่าเป็น national park ของของ ในในประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เรื่องของตัวโครงการเองนะคะหลายท่านก็เอ๊ะตัวโครงการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะของตัวโครงการโรงไฟฟ้าเราเรามีอยู่สองส่วนด้วยกันคือโรงไฟฟ้ากับท่าเรือเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะพูดถึงรายละเอียดของตัวท่าเรือนะคะตอนเช้านี้มาพูดถึงตัวของโรงไฟฟ้าก่อนโรงไฟฟ้านะคะเราต้องการพื้นที่อยู่ประมาณ สองพัน ไร่นะคะสำหรับ การก่อสร้างนะคะโรงไฟฟ้าซึ่งก็จะมีเรื่องของอาคารต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวตัวโรงไฟฟ้าที่เราจะใช้นะคะก็ ในในส่วนของตัวอีกอันนึงก็คือตัวท่าเรือนะคะซึ่งตัวท่าเรือของเราเนี่ยแยกเป็นสองส่วนด้วยกันเนื่องจากว่า ตัวเรือที่ขนส่งมาอาจจะเป็นเรือขนาดใหญ่เราก็เลยต้องมีแท่นจอดเรือกลางทะเลเพื่อขนถ่ายลงเรือเล็กแล้วถึงจะเข้ามามีท่าเรือนะคะใน บริเวณใกล้เคียงซึ่งต้องบอกว่ารายละเอียดของโรงไฟฟ้ากับเรื่องของท่าเรือท่าเทียบเรือที่เราจะทำเนี่ยนะคะเราได้แจกเป็นเอกสารนะคะมีเล่มสีสีเหลืองกับเล่มสีฟ้านะคะซึ่งท่านสามารถจะอ่านในรายละเอียดเนี่ยที่อยู่ในเล่มรายงานนั้นได้นะคะเพื่อ จะได้เป็นข้อมูลนะคะทีนี้ถามว่าตัวโครงการเองนะคะอย่างที่เรียนว่าทั้งโรงไฟฟ้าแล้วก็ตัวท่าเทียบเรือเนี่ยอยู่ในข่ายที่จะต้องมีการจัดทำรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งในบ้านเรามีกำหนดอยู่ สิบเอ็ด ประเภทโครงการด้วยกันนะคะว่า ถือเป็นโครงการรุนแรงที่จะต้องมีการศึกษาซึ่งของเราก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้นนะคะที่จะต้องมีการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ในวัตถุประสงค์ของงานศึกษาแล้วก็จัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือเพื่อศึกษาและวิเคราะห์ดูว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจากโครงการมีก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างนะคะแล้วเราจะมีวิธีการในการป้องกันแก้ไขได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลคือต้องเรียนให้เข้าใจก่อนว่าข้อมูลรายละเอียดโครงการที่อยู่ที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากการออกแบบเบื้องต้นเป็นแนวคิดการออกแบบเบื้องต้นนะคะในการจัดการศึกษาแล้วก็การรับฟังความเห็นต่างๆเนี่ยเราก็จะรวบรวมเอาข้อความเห็นแล้วก็ผลการศึกษาที่ได้เนี่ยมาปรับแก้ไขหรือปรับปรุงนะสมมุติว่าเน้นยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าตัวของท่าเรือเนี่ยเราบอกว่ายื่นออกไปแล้วอาจจะไปกีดขวางการเดินเรือของชุมชนนะคะที่ออกไปทำมาหากินเราก็ต้องมาดูว่าจะปรับยังไงที่ให้ระยะ ของท่าเรือที่ยื่นออกไปเนี่ยไม่ไปรบกวนการการ สัญจรของคนในพื้นที่นะคะในขณะเดียวกันเราก็จะดูอีกว่าในพื้นที่เนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดเด่นนะคะเพื่อมาส่งเสริมเรียกว่าชดเชยกันนะคะเพราะแน่นอนในการพัฒนาโครงการใดๆก็ตามเนี่ยย่อมมีผลกระทบนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีผลกระทบแล้วเรามีด้านดีที่สามารถที่จะส่งเสริมให้เกิดผลดีกับชุมชนมากยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นในการศึกษาเนี่ยจะดูทั้งสองส่วนนะคะทั้งที่เป็นข้อเสียแล้วก็ข้อข้อดีหรือผลกระทบในเชิงบวกนะคะ ในการจัดทำรายงานแล้วก็ในการศึกษาเนี่ยต้องเรียนว่าเราก็จะยึดตามหลักเกณฑ์ที่มีการกำหนดไว้นะคะทั้งทั้งของสผของสำนักงาน สุขภาพแห่งชาตินะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีการจัดทำเกณฑ์แล้วก็แนวทางในการศึกษาเราก็จะเอามาใช้ขณะเดียวกันอีกอันนึงก็คือประสบการณ์ของบริษัทที่ปรึกษาเองนะคะที่เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดทำรายงานก็จะนำมาพิจารณากำหนดขอบเขตแล้วก็แนวทางในการศึกษาที่จะทำการศึกษาไว้ด้วยนะคะนี่ในเรื่องของตัวรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องเรียนว่าหลักๆเลยนะคะจะประกอบไปด้วยเจ็ดส่วนด้วยกันนะคะโดยส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการพูดถึงตัวความเป็นมานะคะเหตุผลความจำเป็นแล้วก็มากลั่นกรองตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าเราต้องดูเรื่องอะไรบ้างนะคะในแง่ของการทำโครงการมีไปต้องไปตรวจสอบเรื่องข้อกฎหมายต่างๆว่าทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะอันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของรายละเอียดโครงการนะคะรายละเอียดโครงการอย่างของโรงไฟฟ้าเราก็ต้องพูดทั้งหมดตั้งแต่ว่า เชื้อเพลิงเอามาจากไหนขนมายังไงเก็บยังไงเอาไปใช้ยังไงเผาไหม้ด้วยเครื่องจักรแบบไหนได้อะไรออกมานะคะมีของเสียที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะมีในเรื่องของ น้ำเสียน้ำต้องใช้ไหมนะคะระบบสายส่งจะเป็นยังไงอันนี้จะเป็นข้อมูลรายละเอียดโครงการที่ต้องมีการศึกษาแล้วก็ลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของพนักงานนะคะรวมถึงคนในชุมชนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่รายละเอียดโครงการที่ต้องมีนะคะซึ่งพอตอนในเล่มรายงานสุดท้ายที่ได้เนี่ยก็จะต้องมีข้อมูลรายละเอียดเหล่านี้ถามว่าข้อมูลรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรหรือเอามาใช้อะไรเราก็จะมาดูค่ะว่าในองค์ประกอบต่างๆของโครงการนะคะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีขั้นตอนไหนบ้างที่อาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเราบอกว่าเอ๊ะเรามีการใช้น้ำน้ำที่เราเอามาเอามาจากไหนจะกระทบกับใครบ้างนะคะมีคนที่ใช้น้ำร่วมกับเราไหมนะคะมีกุ้งหอยปูปลาอยู่ในน้ำหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องมาดูว่าใช้มากเท่าไหร่จะมีวิธีการใช้ยังไงนะคะเพื่อมาใช้ในการประเมินแล้วก็วิเคราะห์ว่ากิจกรรมเหล่านั้นก่อให้เกิดผลกระทบในลักษณะไหนแล้วก็อย่างไรแล้วถึงมาประเมินนะคะอีกอันนึงก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมปัจจุบันนะคะซึ่งเราก็ต้องศึกษาครบทั้งสี่ด้านนะคะในตัวเล่มรายงานที่เราได้แจกให้ท่านไปเนี่ยจะมีการพูดถึงการศึกษาในแต่ละด้านนะคะว่าด้านกายภาพเนี่ยมีเรื่องอากาศเรื่องน้ำเรื่องเสียงนะคะเราจะมีการเก็บตัวอย่างยังไงจะมีวิธีการเก็บตัวสภาพเพื่อตรวจวัดว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งอันนี้จะต้องทำการศึกษาเพื่อดูว่าถ้าสภาพปัจจุบันเป็นแบบนี้นะคะสิ่งกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจากโครงการจะทำให้สภาพแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรดีขึ้นแย่ลงนะคะเราจะต้องมีวิธีการป้องกันแก้ไขยังไงอันนี้ สิ่งที่ต้องทำนะคะในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมก็คือเพราะว่าทั้งทีมที่ปรึกษาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเนี่ยจะมาทำการเก็บข้อมูลนะคะเก็บข้อมูลในภาคสนามรวมถึงรวบรวมข้อมูลจากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์ครบทุกเรื่องนะคะในข้อมูลในรายละเอียดบางเรื่องซึ่งท่านเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะท่านอาจจะมีข้อมูลที่ลึกกว่าเรานะคะแล้วก็ไม่มีอาจจะไม่มีเก็บอยู่ในสารระบบเลยแต่ชุมชนต้องสะท้อนปัญหาหรือข้อมูลเหล่านั้นเพื่อเรามาใช้ในเรื่องของการศึกษาให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็มีความสอดคล้องกับ ปัญหาหรือวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะจากนั้นเนี่ยจะถึงเอาข้อมูลทั้งหมดมาทำการประเมินผลกระทบแล้วก็มาดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่ละเรื่องเราจะมีมาตรการในการป้องกันแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะอย่างเช่นอย่างที่ฉันเรียนว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะข้อมูลในคอหนึ่งกับคอสามไม่ตรงกันข้อมูลโครงการต้องเรียนว่าพอเราจัดเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยเมื่อไหร่มันก็มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดบอกว่าตัวท่าเรือยื่นไปประมาณสามกิโลสมมุตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าสามกิโลนั้นไปรบกวนชุมชนเราก็อาจจะต้องมาพิจารณาปรับแก้ไขทำยังไงให้ผลกระทบมันน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะต้องมาใช้ในการกำหนดแล้วก็ปรับปรุงมาตรการต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นรวมถึงมาดูอีกว่าถ้าบอกว่าสิ่งแวดล้อมเกณฑ์ทางด้านสิ่งแวดล้อมปลอดภัยแล้วนะคะต้องมาดูอีกว่า แล้วมีผลต่อสุขภาพหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะต้องมาทำการศึกษาในในในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะซึ่งกรอบเวลาในการศึกษาเนี่ยเราใช้เวลาโดยประมาณสิบสองเดือนนะคะเฉพาะในเรื่องของการศึกษานะคะพอจัดเสร็จจากการศึกษาไม่ได้หมายความว่าพอศึกษาเสร็จแล้วโอเคเลยไม่ใช่นะคะต้องไปสู่ขั้นตอนกระบวนการในการพิจารณาของคณะกรรมการผู้ชำนาญการที่สิ่งแวดล้อมมีขั้นตอนตามกฎหมายที่กำหนดไปอีกซึ่งระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยกว่าจะได้รับการอนุมัติอนุญาตอาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สอง สองปีนะคะ อันนี้คือกรอบเวลาที่ที่ต้องมีการดำเนินงานนะคะนอกจากนี้เนี่ยในขั้นตอนของการศึกษาอย่างที่เรียนว่าเราก็มีการคัดกรองประเด็นมีการกำหนดขอบเขตมีการประเมินผลกระทบนะคะมีการจัดทำรายงานแล้วก็ข้อเสนอแนะเรื่องของมาตรการต่างๆรวมถึงเรื่องของการติดตามตรวจสอบนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำทีนี้ถามว่าในขั้นตอนนี้เราอยู่ในในตอนไหนนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นของการกำหนดขอบเขตนะคะทุกท่านก็ให้ข้อคิดเห็นกับเราเพื่อไปทำการกำหนดขอบเขตแล้วก็ประเด็นที่จะทำการศึกษาให้ครอบคลุมนะคะ ในกระบวนการซึ่งเราเรียกว่าคอหนึ่งนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถามว่าเราทำการจัดประชุมวันนี้เพื่ออะไรนะคะเพื่อรับเอาข้อเสนอแนะหรือข้อห่วงกังวลจากท่านท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะการมีโรงไฟฟ้ามาจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตไปไหมสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ท่านสะท้อนมาแล้วเราจะมาดูว่าแล้วไปกำหนดในรายละเอียดเพื่อทำการศึกษานะคะให้ครอบคลุมนะคะอีกอันนึงก็คือมาดูว่าพื้นที่ในชุมชนของท่านมีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่ามีปัญหาอะไรอยู่เดิมการมีโครงการจะไปทำให้ปัญหานั้นเพิ่มขึ้นไหมนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ จากการประชุมนะคะแล้วก็มีเรื่องของให้ท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบอกว่าเอ้ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันควรจะทำการศึกษาด้วยเพราะอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ที่เราอยากได้แล้วก็ตัวเพราะประเด็นที่เราได้มีการพูดคุยคือต้องบอกว่าก่อนที่จะมีการจัดประชุมวันนี้เนี่ยทีมงานของเราก็ได้มีการพูดคุยกับชุมชนนะคะได้รับทราบข้อปัญหาเบื้องต้นแล้วก็ ดูในแง่ของเชิงวิชาการว่าตัวโครงการเนี่ยมีประเด็นผลกระทบหลักๆอะไรแล้วก็มีการกำหนดกรอบการศึกษานะคะที่นำเสนอเฉพาะเป็นประเด็นหลักเพื่อเป็นตัวอย่างแต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในเล่มรายงานที่เราได้ ได้แจกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะค่ะขอบคุณค่ะ